วันนี้เราจะพามากินเบอร์เกอร์กันจ้า สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนมากินเบอร์เกอร์กันจ้า เราแกะออกแล้วเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะทุกคน ราดซอสมะเขือเทศค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยซอสพริกค่ะทุกคน ตามด้วยซอสพริกนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เราจะไม่ใช้อะไรนะคะ เราจะใช้กัดเลยค่ะทุกคน กินแบบอร่อยๆไปเลยจ้า หลังจากเราราดซอสมะเขือเทศเสร็จนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์เกอร์ไก่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะกัดดูว่า กินแบบเรียบง่ายอย่างนี้ค่ะทุกคน อร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้เรานำเสนอเมนูเบอร์เกอร์ไก่ค่ะ เอ้า มีส่วนร่วมด้วยค่ะทุกคน ไม่กวนแม่ค่ะน้องปุ๋ย แค่ชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วจ้าทุกคน มันชิ้นใหญ่มากเลย วันนี้เราสั่งมาทานที่บ้านนะคะ มีคนแอบมีส่วนร่วมกับเราด้วย กินให้อร่อยทุกคน แค่นี้ก็อิ่มแล้วจ้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำแล้วนะคะ นี่จ้าทุกคน อร่อยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ